สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็ม เดี๋ยวเราจะทำยังไงนั้น ไปทำพร้อมกันนะคะเด็กๆ ต่อไปมาดูในสมุดของเรานะคะ เด็กๆจะมีโจทย์อยู่ทั้งหมด 8 ข้อ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ของเรากันค่ะ จำนวน 90 บวกกับจำนวน 6 เราจะเขียนจากการกระจายนี้มาเป็นจำนวนได้ยังไง มาดูค่ะเด็กๆ เด็กๆก็แค่ ตัดศูนย์ของหลักสิบออกนะคะ เคล็ดลับ ดึงจำนวนที่อยู่หลักสิบ หลักสิบเราต้องเขียนไว้ข้างหน้า เอาจำนวน 9 มาเติมค่ะ ต่อไปเราไม่ใช้ศูนย์แล้ว เพราะเราจะเอามาเขียนเป็นจำนวน คุณครูก็เลยให้เด็กๆตัดศูนย์ออก เคล็ดลับง่ายๆนะคะ แล้วเด็กๆก็เลือกจำนวนในหลักหน่วย หลักหน่วยเขียนตรงไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หลักหน่วยเอามาเติมลงข้างหลัง ทีนี้เราก็ได้จำนวนแล้วค่ะ ได้จำนวนคำตอบคือ 96 มี 9 กับ 6 ถ้าย้อนกลับไปดูคือ 9 อยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ 90 6 อยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 6 ตรงกันไหมคะ ต่อไปมาดูที่ข้อ 2 ข้อที่ 2 จำนวน 80 บวกกับจำนวน 5 เราจะเขียนเป็นจำนวนได้ยังไง เด็กๆตัดศูนย์ออก เอาจำนวน 8 ที่อยู่หลักสิบ หลักสิบเขียนไว้ข้างหน้า แบบนี้นะคะ ตามด้วยหลักหน่วยคือจำนวน 5 5 อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 5 คำตอบที่ได้คือจำนวน 85 8 อยู่หลักสิบ มีค่าเท่ากับ 80 5 อยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับ 5 เราก็ได้คำตอบคือ 80 บวก 5 เท่ากับ 85 พอจำได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไป จำนวน 70 บวกกับ 4 เราจะเขียนเป็นจำนวนได้ยังไง เด็กๆ ตัดศูนย์ออก เอาหลักสิบมาเขียนไว้ข้างหน้า หลักสิบของเราคือจำนวน 7 ต่อไป เราก็ดึงหลักหน่วยมา หลักหน่วยของเราเขียนข้างหลังคือจำนวน 4 คำตอบข้อนี้ 70 บวก 4 จึงมีค่าเท่ากับ 74 ข้อต่อไปค่ะ จำนวน 60 บวกกับจำนวน 3 เราจะเขียนเป็นจำนวนเต็มได้อย่างไร เด็กๆ ตัดศูนย์ออกลืมหรือยังคะ แล้วเราก็เอามาเขียนลงในหลักสิบ หลักสิบต้องเขียนข้างหน้าเสมอนะคะ ตามด้วยหลักหน่วยคือจำนวน 3 แยกมาเขียนทีละตัวนะคะ เริ่มจากหลักสิบก่อน ข้อนี้ตอบได้ว่า 60 บวก 3 เขียนเป็นจำนวนได้คือ 63 ข้อต่อไปจำนวน 50 บวกกับจำนวน 2 เด็กๆ ไม่ใช้ศูนย์ตัดศูนย์ออก ดึงหลักสิบมาเติมลงข้างหน้า คือ 5 ดึงหลักหน่วยมาเติมลงข้างหลัง คือ 2 คำตอบข้อนี้จึงได้ว่า 50 บวกกับ 2 เขียนเป็นจำนวนเต็มได้เท่ากับ 52 ถูกต้องใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไป ดูตัวอย่างของเรา จำนวน 40 บวกกับ 1 เขียนเป็นจำนวนเต็มได้ยังไง เด็กๆลืมไหมคะ ตัด 0 ออกไป นำหลักสิบมาเติมช่องข้างหน้า ตามด้วยหลักหน่วยเติมตรงไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ หลักหน่วยต้องเขียนไว้ข้างหลัง ข้อนี้จึงตอบได้ว่า 40 บวก 1 เขียนเป็นจำนวนคือ 41 ถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป ข้อต่อไป จำนวน 30 บวกกับ 0 เด็กๆจะเขียนเป็นจำนวนเต็มได้ยังไง เด็กๆเลือกหลักสิบตัวข้างหน้า เขียนลงที่หลักสิบคือข้างหน้าจำนวน 3 สังเกตดูข้อนี้ มี 2 ตัวคือ 0 2 ตัว เด็กๆตัด 0 ของหลักสิบออก เด็กๆใช้หลักหน่วยที่อยู่ข้างหลัง 0 ตัวที่ 2 เอามาเขียนลงตรงหลักหน่วยข้างหลังแบบนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปจำนวน 20 บวกกับ 7 จะเขียนเป็นจำนวนเต็มได้ยังไง เด็กๆไม่ใช้ 0 ค่ะ หลักสิบ 0 ตัดออกไป 1 ตัว นำหลักสิบมาเติมลงข้างหน้า ตามด้วยหลักหน่วยเติมลงข้างหลัง คำตอบข้อนี้คือ 20 บวก 7 เขียนเป็นจำนวนได้เท่ากับ 27 พอทำได้ใช่ไหมคะเด็กๆ ง่ายแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปลองทำงานของตัวเอง ทบทวนอย่าลืมนับจำนวน 1 ถึง 100 เอาให้คล่องนะคะ คาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้ สวัสดีค่ะ